สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูการเชื่อมเลเซอร์นะครับเป็นการเชื่อมสแตนเลส สำหรับทำกังหันนะครับกังหันตีน้ำของเราเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูบรรยากาศมาดูบรรยากาศคลิปนี้มาดูบรรยากาศนะ เดี๋ยวพี่มาดูตรงนี้ใกล้ๆ อ่า อันนี้มือใหม่นะเนี่ยมือใหม่มือใหม่ เออ
นะเสร็จแล้วป่ะ
เสร็จแล้ว
อะไร ใช่ไหมนะ
เสร็จแล้ว
ฮะ ยังไม่ทันกระพริบตาเลย
เห็นตรงนี้ไหมน้องพี่มาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวลองดูใกล้ๆหน่อยเด้อ
ดูนะ
โอ้โห
ถามว่าพี่สันเคยเชื่อมไหม ไม่เคยเชื่อมนะนี่ นี่แทบจะครั้งแรกเลยใช่ไหม ครั้งแรก
ง่าย
ไม่เชื่อมโคตรง่ายเลยเอาน้องพี่มาดูรอย น้องพี่มาดูตรงนี้ เห็นไหมกล้องมาดู เห็นเห็นอยู่เนาะ อ่า อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสสามศูนย์สี่ อ่า เป็นงาน อยู่ในทางนู้นเป็นงานอ่า ทำโครงกังหันตัวนี้เสร็จแล้วก็พ่อยกมาโชว์หน่อยตรงนั้นเอายกตรงนั้นมา น้องพี่ไปยืนมุมนู้นก็ได้เดี๋ยวมันย้อนแสง ต้องไปยืนมุมนู้น แต่เดินเข้ามา อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะ
ต้องแต่งมัน
อันนี้อันนี้อันนี้ทำเสร็จแต่ยังไม่ได้แต่ง ให้ให้เห็นนะว่าจริงๆแล้วบางคนเนี่ยไม่รู้จักเครื่องเชื่อมเลเซอร์อ่าบางคนยังไม่รู้จักนะซึ่งมันก็เชื่อมง่ายแล้วก็เชื่อมเร็วนะครับแล้วก็งานเราอันนี้งานของเรานะครับชิ้นงานเราทำเป็นกังหันตีน้ำสแตนเลสนะครับใครสนใจก็ ให้ทำให้ได้นะเออเรามีจำหน่ายด้วยแล้วก็รับเชื่อมนะครับเนี่ย เราก็ใช้เครื่องมือให้ถ่ายดูเครื่องมือ เป็นเลเซอร์นะเป็นเลเซอร์ เชื่อมทุกจุดนะครับมันจะแน่นหนาแล้วมันก็จะสวยงามด้วยมันผมว่าข้อดีมันคือมันไม่มีแสง ที่จ้าตาเนาะ จ้าไหมพี่ไหล แสงเป็นไงถ้าเทียบกันกับตรงนั้นเดี๋ยวถามกัน
น้อยกว่า
น้อย น้อย
น้อยกว่าไหม
น้อยกว่า
แล้วมันเชื่อมเป็นไงเร็วกว่าไหม
เร็วกว่าเรียบเนียน
ถูกใจไหม
ถูกใจ
ทำงานง่ายเหรอ ทำงานง่าย
ครับพ่อ
ลองไหมพวก
ผู้จัดการสันว่าถูกใจอันนี้ขนาดไม่เคยเชื่อมมันนี่ เออไม่แต่เมื่อกี้เราเอาครีมไปบีบตรงนี้มันบุ้มลงไปเลยเนี่ยมันเป็นรอยง่ายเนาะ
มัน
มันมัน
มันต้อง
แต่ว่าสแตนเลสเรามันอ่อนเนาะ
เราต้องทำเหมือนเอาเหล็กมาเชื่อมต่อกันเป็นปากพอดีกับนี่นะแล้วก็พันผ้าดีเนี่ย
อืม อืม
แล้วเป็นเหล็กเป็นตัวช่วยงัดเพราะว่ามันต้องดึง ดึงเข้าหาเครื่องเชื่อม
อืม ข้อเสียของมันคืออะไร ข้อเสียมันมีนะครับข้อเสียคือ เลเซอร์มันเชื่อมห่างกันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
มันห่างไม่ได้ครับ
เอา
เนี่ยเนี่ยมาดูมาดูใกล้ๆนะพิงเนี่ยยังห่างอย่างเงี้ยไม่ได้นะมันลองดูใกล้ตรงนี้ คือมันจะต้องแนบสนิทเนี่ยถ้าห่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงมันต้องเติมลวดเอาใช่ไหม
ใช่
อืม อ่ะลองมาดูใกล้ๆเอาทีนี้มาดูตรงนี้อ่ะสารลองทำให้ดูอีกทีดิ อันนี้คือคนไม่คนไม่ได้ไม่ได้เป็นช่างนะต้องบอกไว้ก่อนพี่สันไม่ใช่ช่างเชื่อมนะ ไม่ใช่ช่างเชื่อมนะ ก็ได้สวยนะนี่ ต่อไปเป็นช่างเชื่อมได้แล้วมั้งเนี่ย
อย่าไปยังงานเขาเลย
ไปแย่งงานเขาเลยใช่ไหม อืม
ด้านนอกลองกัน
ไปด้านนอกดู
เอาไหม
อืมตัวนี้ห่างเยอะนะโป้เนาะ
ดู
ตรงนี้เรามีเชื่อมหน้าแปลนเชื่อมท่อโค้งท่ออะไรด้วยหลากหลายนะครับแต่ว่าตัวนั้นเราไม่ได้ใช้เลเซอร์นะเลเซอร์ส่วนมากอ่ะมันจะ เชื่อมได้เฉพาะเหล็กอ่อนเนาะ เหล็กไม่หนามาก เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออ มันเชื่อมอลูมิเนียมสแตนเลสเนี่ยใช้ได้ดีนะ
ไอ้เขาว่าลวด ใส่ลวดเล็กก็เชื่อมเล็กได้เลย
ใส่ลวดเหล็กก็เชื่อมเหล็กได้
แต่เรา ได้
แต่เขาบอกว่ามันก็ มันก็ต้องเชื่อมที่รอยรอยมันไม่ห่างกันมากเนาะ
ได้แต่เล็กนะมันจะหนากว่าสแตนเลสนี่
อืม
เปอร์เซ็นต์ที่จะดีกว่ามีอยู่
ไอ้นี่แล้วใช้ลวดเบอร์อะไร
อันนี้เป็นจุดแปดกว่า
ศูนย์จุดแปด อ่าโอเคแต่ลองทำให้ดูเรื่อยๆหน่อย ไอ้พี่มาดูเครื่องก่อนรอรอเขา เนี่ยมาดูเครื่อง ก็จะประมาณอย่างนี้นะ เครื่องก็ใหญ่เหมือนกันนะ เนาะ แสนกว่าบาท ไม่มีตังค์หรอกผ่อนก็เอา <laughs> ไม่มีเงิน ไม่มีเงินนะผ่อนก็เอา ไอ เขามีเขามีระบบเงินผ่อนนะเออผ่อนเข้ามา ดูดูดูตรงนี้ เออคลิปนี้มันเป็นเลเซอร์นะเชื่อมง่ายเนาะคนนี้ประสบการณ์ก็เชื่อมได้
เห็นไหมเลเซอร์ออก
อืม
เป็นไงนะ
มันเป็นแสงออกแต่เราถูกแสงแดงๆมา เอกลองมือลองดูละ
เป็นไรมันจะทะลุไหม
ทะลุดิไม่ดิดิ
แสงกันนะ
ใช่
ว้าย
ลองแล้วทั้งบน
ผมผมไม่ใช่ช่างเชื่อมนะผมมาผมมาพูดให้ฟังแบบไม่มีความรู้ไม่มีความรู้ไอ้มาดูตรงนี้ ผมชอบผมชอบ เออ แค่นั้นเลยนะ
มันเป็นหม้อแปลงตัวเองหรือเปล่า สี่สี่ห้ามันจะเป็นสี่ห้าทับร้อย
ครับ แต่ว่าสายตรงเนี้ยสำคัญนะเขาบอกว่าเส้นหนึ่งอ่ะเป็นหมื่นนะ อย่าเหยียบอย่าเหยียบเส้นหนึ่งสองหมื่นหมื่นสองหมื่นนะครับ มันมันแพงเพราะว่ามันเป็น สายมันสายมันแพง แล้วหัวมันก็พยายามอย่าไปตกกระแทกอะไรอะสิ่งที่ควรระวังนะครับ เราต้องทำเป็นล็อกของมันไว้เลยเห็นไหมว่าเราก็ต้องตั้งโครงไว้อยู่ห่างๆแบบ ไม่ไม่ให้ใครไปวุ่นวายเท่าไหร่นะครับไม่ให้ใครไปวุ่นวายเท่าไหร่ อ่าแถมนิดนึงตอนเราเชื่อม fitting เหล็กระวังนะครับถอยไปเหยียบอุปกรณ์อ่า มาดูตรงนี้
เยอะมันเช็ดเลย แยก
อันนี้คือเชื่อมไฟฟ้า มันจะทั้งแสงทั้งควันนะครับมาดูฝั่งนี้ แต่ไม่ต้องเล็งไปใกล้นั่นมากนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเข้ากล้องมันจะเข้ากล้องอ่าเราดูห่างๆไว้ก่อนอลองดู นี่เราเราเราพยายามแบบ หลบๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวให้เห็นนิดนึง มันจะเป็นจานหมุนนะครับ แต่จริงๆเรามีหุ่นยนต์เชื่อมนะมี robot แต่เรายังไม่ได้เชื่อมเพราะถ้าถ้าทำจำนวนไม่เยอะเนี่ยจำนวนไม่เยอะเนี่ยเห็นดูตรงนี้ เนี่ยอ่าเราก็จะ จะจะใช้คนเชื่อมไปก่อนนะครับถ้าใช้จำนวนไม่เยอะเดี๋ยวผมจับผลงานให้ดูไม่รู้ร้อนหรือเปล่าอ๋อไม่ร้อนแล้วนะ นี่อันนี้จะเป็นคนเชื่อมนะครับ ลายเกล็ดมังกรเลย <laughs> มันจะเป็นรอยลายอย่างนี้นะครับเนี่ยเราจะเป็นเชื่อมอย่างนี้เราเน้นตัวนี้จะเป็นการเน้นเชื่อมซึมลึก พวกงานหน้าแปลนนะครับเน้นเชื่อมซึมลึก พวกนี้จะต้องใช้เครื่องเชื่อมอีกแบบหนึ่ง ส่วนในตรงสแตนเลสอ่ะ มันเป็นเหล็กบางเราเราไม่ได้เชื่อมแบบนี้นะครับไม่ได้ใช้เครื่องเครื่องแบบนี้ไอ้แม็กอันนี้เขาเรียกว่าเชื่อมอะไรนะ
เชื่อมพันครับ
เชื่อมอะไรนะ
เชื่อมพัน
เชื่อมพัน
ใช่พันรอบ
อ๋อพันรอบ งงเชื่อมพันไอใช้เครื่องอะไรเชื่อมแบบไหน
ก็เป็นเครื่อง ซี โอ ทู ครับ
ซี โอ ทู
ซี โอ
ซี โอ ทู อืม
เป็นลวดแดง หนึ่งจุดศูนย์
ลวดแดง หนึ่งจุดศูนย์ เน้นซึมลึก
เน้นซึมลึกใช่ครับ
เป็นหลัก อืมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูตรงนี้จริงจังนะแต่คลิปนี้เราไปสเตนเลสต่อกันนะอันนี้แถมแถมเฉยแถมเฉย
เลย
อันนี้ทำอะไรนี่
เสริมลวด
เสริมลวด ในกรณีที่
ห่าง
ห่าง ห่างนะครับเราก็จะเสริมลวดประมาณนี้เลย คือบางทีบางทีคนตัดก็ อาจจะ ตัดกว้างเกินไปใช่ไหม
ใช่
คือพอเราปากเป็นลงสายใช่ไหมพี่ หน้ามันจะกว้างขึ้น
อืม อ่า
มันมันมันจะกว้างกว่าเหล็กเดิมที่สองนิ้วอะพี่
อ่า
พอมันสูงขึ้นมันจะมีช่องห่างเชื่อมยังไงมันก็ต้องมีระยะขึ้นมาแน่นอน
อืม มันก็ต้องมีระยะห่างบ้างอันนี้
ใช่ยิ่งเราปากเฉียงหน้ายิ่งกว้างขึ้นมันก็ยิ่งเลยเหล็กมันจะเลยขึ้น
เพราะว่าอันนี้เราต้องปาดเฉียงด้วยนะนี่
ใช่เราต้องปากองศา
มันมีองศาวางแผงใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่า แต่ว่า นี่เป็นข้อเสียของเลเซอร์เลยนะถ้าเชื่อมห่างไม่ค่อยดีใช่ไหม แม่งต้องเชื่อมติดติด อันนี้เราก็เพิ่งเพิ่งหัดเชื่อมนะไม่ได้เชื่อมเก่งนะที่ที่พูดเนี่ยคือบอกบอก เอฟ ซี นะที่ดูว่าจริงๆเรา เราก็เพิ่งใช้เลเซอร์นะครับแต่ว่าพวกพวกพี่ช่างเขาก็ใช้อยู่แล้วนะครับใช้อยู่แล้วอ่ะลองทำดูเลยครับทำเลย คือวิ่งเร็วแต่ <laughs> ด้านนี้ด้วยใช่ไหม โอ้ อันนี้อันนี้เขาเติมลวดนะผมไม่รู้ถูกไม่ถูกนะผมเพิ่งมาดูนะเลยต้องบอกอย่างนี้ <laughs> เป็นการเป็นการฝึกไปในตัวไอ้แล้วแก๊สใช้แก๊สอะไรพี่
ทีทู
ฮะ
ถังทีทู
ถังอะไร
ก้อนก้อนทีทู
แล้วก็แล้วก็
อาร์กอน ใช้ใช้แก๊สอย่างเดียวบอกแล้วมีอากาศไหม
มีครับมีเป็นสายกั้น
ใช้อาร์กอน
เข้าไปช่วยละลาย เหล็ก
อ๋อ เพราะมันเป็นสแตนเลสเนาะ ใช้แก๊สไม่เหมือนกันเนาะ
เอาไปจานนี่ตรงนี้
ลองดูลองดูคลิปนี้เป็นคลิปยาวๆหน่อยให้เขาเห็นรอยเชื่อมเห็นอะไร ใครสนใจทักเข้ามานะครับ กังหันตีน้ำสแตนเลสของเรา เชื่อมแบบเลเซอร์เชื่อมนะครับรับรองว่าเราอุดพยายามทำให้มันมีคุณภาพดี ข้อดีคือไม่เป็นสนิมนะ อันนี้สแตนเลสอะไรสัน
แต่ตรงนี้จะหักออก
สามศูนย์แปดแล้วพี่
ไม่ใช่สามจุดสี่นี่
ลวดก็ลวดรอนี่นะ ใช่ไหม สาม
ดูพี่ไหลพี่ไหลหน้างง ดูช่างหน้ายิ้มเลยนะลวดอะไรลวดอะไรเอาให้ดีสามศูนย์สี่หรือสามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด แอล
สามศูนย์แปด แอล นะลวดนะ
เป็นลวดสามศูนย์แปดนะ
นะลวดสามศูนย์แปด แอล แต่สแตนเลสสามศูนย์สี่
ใช่
อืม ฝึกไปด้วยกันนะฝึกไปด้วยกัน มันก็โอเคอยู่ได้ล่ะ อยู่อยู่มั้งอยู่ไหม
โอ้โห
โอ้โหคือ
ทะเลไม่อยู่ไม่มีอะไรแล้ว
ออกให้ได้กันเถอะ
ฮะ
ทะเลไม่อยู่ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
อยู่อยู่ใช่ไหม
อยู่
อยู่ช่างช่างเขาบอกว่าอยู่อยู่นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโครงกังหันมันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากนะมัน มัน รับแค่แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวแค่นั้นเองนะถ้าใครเคยเห็นเนี่ยเรา insert ภาพเข้าไปนะน้องพิงเนาะมารับแค่โครง
ไม่อยู่
แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียว
ที่ต้องถนัดก็ถูก มันยังข้อไอ้เสียมา
ไอ้โป้ยกดูนี่ดิอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ ยกขึ้นมาดูดิโป้
เดี๋ยวเริ่มตั้งลวด
ขี่ขี่ต่อกลับมานี่ขี่ใช่ไหม
โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิพูดอะไรสักหน่อยดิช่างโป้
นี่เสร็จแล้วเหลืออีกโลนึง อีกโลนึง
ทิ้งมาดูตรงนี้ใกล้ๆ
อันนี้เหล็กมันหนาอยู่นะแต่แต่ที่ว่ามันมันบุ้มเนี่ยเพราะเอาครีม
ไอพี่พี่แกเอาครีมไปงัดโดนเมื่อกี้นะครับ
มันก็เลย
ให้ดูตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้รอยเชื่อมดีกว่า เนี่ย ดูใกล้ๆมองออกไหมเนี่ย นี่เลเซอร์นะแล้วด้านข้างนะพิงมาดูด้านข้าง อืมขาตั้งกล้องชนแล้วนะ โอเคอ่ะพ่อจับไปให้หน่อยดิ จับโชว์ไปหากล้องเองดีกว่าอ่ะ แล้วเราเราต้องทำเฉียงไหมตรงไหนเฉียง
เอ่อ
เสียงฝั่งนี้ครับ
ข้างบน
อันบนเฉียงเนาะ
เสียงฝั่งนี้
มันต้องทำเฉียงแล้วเหมือนกับว่าโครงแผงใช่ไหม
ดูจากตรงนี้
กี่องศาโป้
ตัวนี้เราทำเฉียงเฉียงไม่เยอะนะครับประมาณ ไม่ถึงสิบองศา
ลดลงมานิดนึงครับ
เฉียงไม่เยอะ
ใช่เพราะว่าถ้าเฉียงเยอะเกินอ่ะมันอยู่ในน้ำมันจิกลงน้ำเกิน
อืม
หนึ่งเรื่องด้วยความสวยด้วยครับ
ความสวยงามด้วย
ใช่แต่ว่าเราทำเฉียงขนาดนี้แต่กังหันก็ทำงานเต็มที่ครับแล้วก็เวลาที่มันโดนน้ำเนี่ย น้ำมันก็เดรนออกก็คือมันมันมันไม่เขาเรียกนะมันไม่ระนาบ
อืม
แต่ก็ยังเฉียงแต่เฉียงเฉียงไม่เฉียงมากจนเกินไป
อืม อืม
นะครับ ประมาณนี้
ก็นี่แหละ สรุปนะผมว่าเชื่อมเลเซอร์น่ะ มันเหมาะกับ งานสแตนเลสงานอลูมิเนียมหรือไม่ก็เหล็กกล่องกัลวาไนซ์ที่มันไม่ไม่หนามากบางๆนะครับ
ครับ
อ่าเราก็สามารถใช้แบบนี้ได้แล้วก็ช่างแบบ ที่ไม่เคยเชื่อมนะก็สามารถ ก็ก็สามารถเชื่อมได้อ่ะเออประมาณนี้เลยนะเห็นไหมน่ะก็สามารถเชื่อมได้
ตอนนี้ก็สั่งเขาทำ
แล้ว
โอไซอ่ะ
แสงมันไม่ได้จ้ามากไม่เหมือนตรงนู้นนะครับ
แล้วเอามือเนี่ย
แสงไม่ได้จ้ามาก ก็ถ้า ถ้าเชื่อมสแตนเลสก็คงจะเป็นแบบนี้แหละเนาะ แต่ก่อนเป็นยังไงพี่ไหลตอนเชื่อมสแตนเลสไม่ได้ใช้เครื่องนี้
ใช้เครื่อง
เป็นยังไง
เขาเรียกว่าอะไรไอ เครื่องอาร์กอน
เครื่องอาร์กอน
เครื่องอาร์กอนก็เชื่อมเองอ่ะเชื่อมเอง
อาร์กอนเราก็มีเนี่ย พอได้ตัวนี้มาก็เริ่มสบายใจนะมันก็เริ่มดูดีขึ้น แต่ชิ้นงานเรามันก็มีหลากหลายนะมาดูทางนี้ชิ้นงานเราเดี๋ยวเก็บไว้ให้เขาก่อน มีทั้ง คอปั๊มนะครับคอปั๊มกรอกน้ำพวกหน้าแปลนหน้าแปลนรถขยายนะครับแต่พวกอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้เลเซอร์เชื่อมพวกอย่างนี้มันจะใช้พวกนู่นน่ะ
แขนกล
อ่าแขนกลนะครับพวก อ่า ปักคอนะครับเชื่อมไฟฟ้าเชื่อมแทนนะพวกนี้ใช้คนละแบบ ก็ตามชนิดของเหล็กอันนี้เหล็กบางก็ใช้เลเซอร์เหล็กหนาก็ใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้อยากให้เห็นบรรยากาศเฉยๆในการทำงานอันนี้คือขึ้นโคขึ้นโครงอะไรต่อนี่
เอ่อเนี่ยอะไร
อันนี้เป็นฐานวางมอเตอร์
ฐานวางมอเตอร์ ตรงนี้ยังไม่จบนะเนี่ยตรงนี้ยังยังเหลืออีกอันหนึ่งนะสันเนี่ยมุมนี้
ใช่
มุมนี้ยังไม่จบ จริงๆมันต้องขัดอีกไหมครับเนี่ย
ตรงที่เติมงวดอะต้องครับ
ต้องต้องเจียใช่ไหม
ใช้ป้าวาย
ต้องทำยังไงนะเจีย เจียเพื่อความสวยงาม ดูนะเห็นเห็นเห็นมุมมองช่างทำงานเนาะ อันนี้คือขาอะไรโป้
ฐานวางมอเตอร์
ขาวางมอเตอร์นะ จริงๆมันก็ไม่ได้ว่าง่ายนะครับกำลังจะบอกว่าสำหรับพี่ๆที่อุดหนุนนะจริงๆมันก็มีขั้นตอนการทำงานแล้วก็ต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่ ที่เยอะพอสมควรอยู่มันเหมือนง่ายแต่ว่าลงทุนเครื่องมันก็แพงอยู่นะเครื่องเชื่อมก็แสนกว่านะแสนห้าหรือเปล่าตัวนี้เลเซอร์นะเครื่องละแสนกว่าแสนกว่าเลยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ three phase ช่างสายรุนแรง
ใส่ทั้งนี้ได้ทั้งนี้จะใส่ได้
ได้ได้ ปึ๊กลง
เดี๋ยวเราดูชิ้นหนึ่งมามุมนี้บ้าง เออ ให้ให้เห็นบรรยากาศจริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะโป้เนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราพาไปดูตรงเชื่อมไอ
แหละ
เชื่อมเชื่อมเหล็กคอปั๊มนะครับว่ามันเป็นยังไง
เหลือเยอะ
ผมอยากให้เห็นบรรยากาศโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ